เรื่องเสียงเพลงจากเถียงนาร้าง ยามค่ำคืนในฤดูฝนที่พายุโหมกระหน่ำอย่างไม่ลืมหูลืมตา คำและศักดิ์สองเพื่อนสนิทกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับจากการไปเยี่ยมญาติที่ต่างอำเภอ ถนนสายหลักถูกน้ำท่วมขังจนผ่านไม่ได้ ทั้งสองจึงตัดสินใจใช้ทางลัดที่ตัดผ่านป่าดงเสือ ซึ่งเป็นป่าทึบที่ชาวบ้านแถวนั้นต่างล่ำลือว่าเจ้าที่แรง ศักดิ์มึงว่าเรากลับทางนี้จะดีหรือวะ กูว่าบรรยากาศมันแปลกๆ คำเอ่ยถามในขณะที่พยายามบังคับรถท่ามกลางสายฝน เอาน่าคำ ทำไมไปทางนี้เราก็ต้องนอนรอค้างคืนข้างถนน อีกไม่กี่กิโลก็ถึงบ้านแล้ว ศักดิ์ตอบด้วยน้ำเสียงที่พยายามปกปิดความกลัว จู่ๆเสียงฟ้าร้องก็ดังสนั่น เปรี้ยง แสงฟ้าแลบวาบทำให้เห็นเงามืดของต้นไม้ที่ดูเหมือนมือยักษ์กำลังจะคว้าตัวพวกเขา รถจักรยานยนต์เกิดสำลักและดับลงดื้อๆท่ามกลางความมืดมิดที่มองไม่เห็นแม้แต่ฝ่ามือ ซวยแล้ว รถมาเสียอะไรตอนนี้วะ ศักดิ์สบถ ทั้งคู่พยายามเข็นรถไปตามทางดินโคลน จนกระทั่งสายตาไปเหลือบเห็นเถียงนาหลังหนึ่ง ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทุ่งนาร้างที่ติดกับชายป่า เถียงนานั้นดูเก่าคร่ำคระ หลังคามุงหญ้าคาเริ่มเปื่อยยุ่ย แต่มันเป็นที่พึ่งเดียวที่พอจะกันฝนได้ในตอนนี้ ไปพักบนนั้นเถอะศักดิ์รอฝนซาค่อยว่ากันคำบอกพร้อมกับจูงมือเพื่อนวิ่งขึ้นไปบนเถียงนา เมื่อขึ้นไปบนเถียงนาทั้งคู่ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อพบว่าที่มุมมืดของเถียงนา มียายแก่คนหนึ่งนั่งขุดคูเคี้ยวหมากอยู่เงียบๆ แกนุ่งผ้าถุงสีดำเก่าๆ ห่มสบายสีขาวที่ดูมัวหมองจนเกือบเป็นสีเหลือง ขอโทษครับยาย พวกผมขออาศัยบังฝนหน่อยนะครับ ศักดิ์ยกมือไหว้ด้วยความเกรงใจ ยายแก่ค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ รอยยิ้มของแกดูเยือกเย็นจนน่าขนลุก มาสิลูก นานๆทีจะมีแขกมาเยี่ยม มานั่งข้างๆยายมา เสียงของแกแหบพร่าคล้ายเสียงใบไม้แห้งเสียดสีกัน ยายเริ่มฮัมเพลงกล่อมเด็กเบาๆ ท่ามกลางเสียงฝนที่ตกหนัก นอนซะเถอะ หลับตาซะเถอะ อย่าลืมตามองสิ่งที่ไม่ควรเห็น ด้วยความเหนื่อยล้าทั้งคำและศักดิ์เริ่มเคลิ้มหลับไปทอแล้วศักดิ์ก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงเหมือนมีซากสัตว์ตายอยู่ใกล้ๆ เขาค่อยๆลืมตาขึ้นในความสลัว เปรี้ยง แสงฟ้าแลบวาบขึ้นอีกครั้ง ภาพที่ศักดิ์เห็นทำให้เลือดในกายแทบหยุดหมุน ยายแก่คนนั้นไม่ได้นั่งอยู่ แต่แกกำลังลอยอยู่บนพื้นเถียงนา ใบหน้าของแกที่เห็นตอนแรก บัดนี้ไม่มีผิวหนัง มีเพียงเนื้อสดๆ สีแดงคล้ำ และมีหนอนนับร้อยไต่ยุบยิกออกมาจากเบ้าตาที่กลวงโบ แกกำลังก้มลงไปหาคำที่กำลังหลับอยู่ และที่สยองที่สุดคือ เส้นผมของยายแก่มันยาวออกมาผิดปกติ และกำลังพันรอบคอของคำไว้แน่น ไอ้คำตื่น ไอ้คำ ศักดิ์ตะโกนสุดเสียง ยายแก่ค่อยๆ หันหัวกลับมา 180 องศามาทางศักดิ์โดยที่ลำตัวยังนิ่งสนิท แกฉีกยิ้มจนถึงใบหู มึงจะรีบไปไหน อยู่เป็นเพื่อนกูก่อนสิ ศักดิ์รวบรวมความกล้าคว้ามีดโต้เก่าที่วางอยู่ข้างเสาเถียงนา ฟันลงไปที่เส้นผมที่พันคอคำอย่างแรง เสียงกรีดร้องโหยหวนของยายแก่ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วป่า มันไม่ใช่เสียงคน แต่มันเหมือนเสียงสัตว์ร้ายที่จะป่วน ทิ้งทั้งรถ ทิ้งทั้งรองเท้า ทั้งสองคนกระโดดลงจากเถียงนา วิ่งลุยโคลนออกไปอย่างไม่คิดชีวิต ศักดิ์หันหลังกลับไปมองชั่วครู่ เขาเห็นยายแก่ของมันกำลังคลานสี่ขาตามหลังมาด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ ขาของแกบิดเบี้ยวผิดเรียบ แต่มือของแกตะกุยดินตามมาเหมือนแมงมุมยักษ์ วิ่ง อย่าหันหลังกลับไปมอง ศักดิ์ตะโกนบอกเพื่อน ทั้งสองวิ่งไปจนเห็นแสงไฟจากวัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขา พวกเขาร้องขอความช่วยเหลือจนพระและชาวบ้านวิ่งออกมาดู เมื่อเห็นแสงไฟและเสียงระฆังวัด ยายแก่คนนั้นก็หยุดสะงักและเลือนหายไปกับความมืดทันที